ฉันรู้สึกว่าเด็กผู้หญิงมักจะถูกสอนให้ละเอียดอ่อนแล้วก็เปราะบางเหมือนกับเจ้าหญิง ทั้งที่มันไม่จริงเลย ฉันรู้สึกว่าฉันเหมาะกับการจะเป็นนักรบและนักสู้มากกว่า และถ้าหากว่าฉันจะเป็นเจ้าหญิง ฉันก็จะขอเลือกเป็นเจ้าหญิงนักรบ นี่คือคำกล่าวในบทสัมภาษณ์ของ Global Guide ปี 2011 ของเอมมา วัตสัน นักแสดงหญิงชื่อดังที่หลายๆคนก็คงจะรู้จักกันดี และอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งที่สำคัญของเธอก็คือการเป็นเฟมินิสต์ค่ะ ถ้าพูดถึงเฟมินิสต์อะค่ะ หลายคนก็คงจะนึกถึงผู้หญิงแนวหน้า ผู้มีอิทธิพลเพศหญิง ใส่สูทผูกไท ผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จ ผู้หญิงที่ strong แล้วก็ออกมาเรียกร้องสิทธิและความเท่าเทียมให้กับคนอื่นๆในสังคม คงจะเห็นภาพกันเป็นนักการเมืองเพศหญิงอะไรประมาณนี้ ตอนเด็กๆค่ะ เรามีเอมมาวัตสันเป็นไอดอล เธอเป็นคนที่ทำให้เรารู้จักกับคำว่าเฟมินิสต์ และด้วยความที่ character ของเธอค่ะ เป็นผู้หญิงที่ฉลาด ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง แล้วก็สามารถทำได้ทุกอย่างแบบที่ผู้ชายทำได้เนี่ย มันก็ทำให้เราคิดค่ะว่า การที่เราจะเป็นเฟมินิสต์เนี่ย เราจะต้องมี character เหมือนกับเอมมาวัตสัน ย้อนกลับไปตอนเด็กๆค่ะ เราก็เป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งค่ะ แต่ว่าตอนป.3 ค่ะ เราโดนเพื่อนผู้ชายในห้องล้อว่านมแบนค่ะ ตอนนั้นเราโกรธค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลยที่ร่างกายของเราอ่ะ มันกลายไปเป็นเรื่องตลกของคนอื่น สิ่งที่เราทำในวันนั้นนะคะ มันไม่ใช่การร้องไห้เสียใจ แต่ว่าเราเลือกที่จะวิ่งไปไล่เตะเพื่อนผู้ชายคนนั้นค่ะ แต่ว่าวันนั้นเราเตะไม่โดนนะคะ แต่ว่าเราคิดค่ะ ว่าการที่เราเป็นแบบนั้นนะคะ มันหมายความว่าเราอะเข้มแข็ง และการที่เราเข้มแข็งอะมันหมายความว่าเราแข็งแกร่งขึ้น ต่อมาค่ะ เรามีโอกาสได้เรียนเกี่ยวกับงานช่างแล้วก็ต่อหุ่นยนต์ ซึ่งในตอนนั้นนะคะ มันก็เป็นวิชาที่เป็นเรื่องของผู้ชายเขาสอนกันมาเนาะ เป็นวิชาที่ผู้ชายเขาเรียนกัน การที่เราอะค่ะ ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงไปเรียนอะก็ทำให้ได้รับคำชมเยอะเลยค่ะ โดนบอกว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งนะ สามารถทำได้ทุกอย่างแบบที่ผู้ชายทำได้ ตอนนั้นเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราถูกยอมรับอะค่ะ เราคิดว่า ตอนนั้นเราก็โดนเรียกว่าเป็นผู้หญิงแมนๆด้วยนะคะ แล้วการที่ถูกเรียกว่าเป็นผู้หญิงแมนๆแบบนั้นน่ะ มันทำให้เราไม่โดนล้อหรือว่าโดนแกล้งอีกเหมือนกัน แต่วันหนึ่งค่ะ เราพยายามที่จะแต่งตัวด้วยชุดกระโปรงหวานๆออกจากบ้าน ชุดสไตล์เจ้าหญิงเหมือนที่เพื่อนผู้หญิงคนอื่นเขาใส่อะค่ะ ตอนนั้นเราโดนล้อค่ะ เราก็ไม่เข้าใจค่ะว่าทำไมเขาถึงมาล้อเรา แต่ว่าเขาบอกว่ามันดูตลกค่ะ เราที่มี character แมนๆเนี่ย พอมาใส่ชุดเดรสชุดกระโปรงหวานๆแล้วมันแปลกอะมันไม่ได้อะ มันก็ทำให้เราไม่กล้าที่จะใส่ชุดเดรสชุดกระโปรงหวานๆออกจากบ้านอีกเลยค่ะ ด้วยความที่เสื้อผ้าที่มันดูเท่ๆแมนๆอะมันสะท้อนให้เห็นถึงภาพลักษณ์ที่ดูเท่ดูเข้มแข็งดู strong ผิดกับชุดเดรสชุดกระโปรงหวานๆอย่างสิ้นเชิง แล้วเราคิดว่ามันเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามกัน จะชอบทั้งสองอย่างอะไม่ได้หรอก เราก็เลยต้องเลือกค่ะ เราเลือกที่จะแต่งตัวด้วยชุดเท่ๆชุดแมนๆอะออกจากบ้านมาโดยตลอด เราคิดว่ามันทำให้เราดูมี power ค่ะ เราคิดว่ามันทำให้เราถูกยอมรับแล้วก็ดูแข็งแกร่งมากขึ้น เมื่อพูดถึงเฟมินิสต์ในตอนนั้นนะคะ สื่อก็มักจะสะท้อนออกมาเป็นภาพของผู้หญิงที่เป็นผู้มีอิทธิพลเพศหญิง เท่ๆ อย่างที่บอกว่าใส่สูทผูกไท ประกอบกับเหตุการณ์ในอดีตนะคะ รวมกันอ่ะมันก็ทำให้เราคิดค่ะว่า การที่เราจะเป็นเฟมินิสต์อะเราจะต้องมีภาพลักษณ์ที่ดูเป็นแบบนั้น เป็นผู้หญิงเท่ๆ strong strong แล้วตัวเราเองอะค่ะ ก็เอาตัวของเราไปยึดติดกับภาพลักษณ์แบบนั้นมาโดยตลอด เราไม่กล้าที่จะแสดงด้านที่เปราะบางให้ใครได้เห็น เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าต้องคอยซ่อนตัวตนอีกด้านหนึ่งของเราเอาไว้ แปลกดีนะคะ ทั้งที่การทำแบบนั้นนะมันควรจะทำให้เรารู้สึกสบายใจ แต่ว่ามันกลับทำให้เรารู้สึกอึดอัดมากๆเลยค่ะ เราโตมาด้วยการยึดติดกับอะไรแบบนั้นมาโดยตลอด แต่แล้วค่ะ วันหนึ่งเราได้มีโอกาสไปเข้าร่วมวงสนทนาของกลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นเฟมินิสต์ ทั้งที่เราก็เรียกตัวเองว่าเฟมินิสต์มาตลอดนะคะ เรากลับแอบรู้สึกกังวลนะคะ เราถึงขั้นสงสัยในความเป็นเฟมินิสต์ของตัวเราเองด้วยซ้ำค่ะว่าแบบ เอ๊ะ เราจะเป็นเฟมินิสต์จริงหรือเปล่านะ เราคิดว่าเราคงจะเจอแต่ผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงแนวหน้า ผู้หญิง fierce fierce แต่ว่าในความจริงแล้วค่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย มันเป็นวงสนทนาของกลุ่มคนที่มีความแตกต่างหลากหลายค่ะ ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นแค่เพศหญิง ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นผู้หญิงแนวหน้าที่ประสบความสำเร็จ ใช่ว่าจะต้องเป็นแค่ผู้หญิง fierce fierce หรือว่าผู้หญิงเท่ๆ ในวงนั้นมีทั้งผู้หญิงที่แต่งตัวหวานๆหรือว่าคนที่ไม่ใช่ผู้หญิง ทุกคนต่างมีความแตกต่างหลากหลายที่สวยงาม แต่ทุกคนตรงนั้นนะคะ ต่างมีความหวังร่วมกันก็คือ ต้องการที่จะเห็นสังคมพัฒนาไปข้างหน้าอย่างเท่าเทียม โดยที่ไม่มีใครถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง และต้องการที่จะเห็นสังคมที่ทุกคนสบายใจที่จะเป็นตัวของตัวเอง โดยไร้ซึ่งกรอบเพศมาคอยกำหนด วันนั้นมันทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจมากค่ะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว เราเล่าเรื่องราวของเราให้เขาฟังค่ะ เขาก็เล่าเรื่องราวของเขาให้เราฟัง บ้างก็เป็นเรื่องราวที่เจ็บปวด บ้างก็เป็นเรื่องราวที่อบอุ่นหัวใจ วันนั้นเป็นวันที่เราได้ร้องไห้ค่ะ ร้องไห้โดยที่ไม่มีใครมาคอยบอกว่าเราต้องเข้มแข็ง เราต้องคอยเก็บซ่อนตัวตนอีกด้านหนึ่งของเราเอาไว้ เรารู้สึกว่าเราได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ เป็นครั้งแรกจริงๆ วันนั้นเป็นวันที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนได้ปลดล็อกค่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเพศหญิงที่เข้มแข็ง เพื่อออกมาเรียกร้องสิทธิและความเท่าเทียม เราไม่จำเป็นที่จะต้องประสบความสำเร็จเท่านั้น ถึงจะสามารถมีปากมีเสียงในสังคม เราไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บซ่อนแล้วก็ทำลายตัวตนที่แตกต่างหลากหลายของเรา เพื่อเป็นไปตามกรอบที่สังคมต้องการ เราก็แค่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งค่ะ ที่ต้องการที่จะเป็นตัวของตัวเอง โดยไร้ซึ่งกรอบเพศมาคอยกำหนด ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมีชื่อเสียงยังไง หรือว่าตัวเล็กแค่ไหน ทุกๆคนค่ะ มีสิทธิ์ที่จะออกมาเรียกร้องสิทธิที่ตัวเองสมควรจะได้รับ ในสังคมที่เป็นประชาธิปไตย แม้แต่ตัวเราเองค่ะ ในฐานะนิสิตของม.เกษตรคนหนึ่ง เราก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะผลักดันให้ทุกๆคนนะคะ มีสิทธิในเรือนร่างที่จะแต่งกายตามแบบที่ตัวเองอยากจะใส่ ผ่านกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยเลย หรือว่าในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่งอะค่ะ เราก็พยายามที่จะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สะท้อนตัวตนของเราออกมา เพื่อหวังว่ามันจะทำให้ทุกคนน่ะกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ แล้วก็สะท้อนมันออกมาผ่านเสื้อผ้า ถ้าพูดถึงเรื่องสิทธิในเรือนร่างอะค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่เฟมินิสต์อะมักจะมีการพูดถึงอยู่ เป็นประจำเลย แต่ว่าพอมองย้อนกลับมาในสังคม Thai อะค่ะ ภาพลักษณ์ของเฟมินิสต์มันกลับกลายเป็นภาพลักษณ์ของผู้หญิงหัวรุนแรง ผู้หญิงหัวร้อน ผู้หญิงขี้ฉอด ซึ่งมันก็ไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่ดีสักเท่าไหร่ หลายคนก็คงจะนึกถึงเฟมทวิตใช่ไหมคะ บางคนก็บอกว่าเฟมทวิตไม่ใช่เฟมินิสต์ เราเองค่ะ ในฐานะเฟมินิสต์และเฟมทวิตคนหนึ่ง เราไม่ได้มาเพื่อที่จะแก้ตัวแทนใครค่ะ เราเข้าใจดีว่าการใช้คำพูดที่มันรุนแรงอะ เพื่อว่าร้ายคนอื่นในอินเทอร์เน็ตอะมันสามารถส่งผลร้ายต่อคนหนึ่งได้มากแค่ไหน และเราก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นด้วยค่ะ แต่ว่าการที่พวกคุณหลายๆคนอะ มองแค่ภาพลักษณ์ของเฟมินิสต์อะ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับตัวเราในอดีตเลยค่ะ ที่มองเฟมินิสต์จากแค่ภาพลักษณ์ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแค่การกระทำของคนเพียงบางกลุ่ม โดยลืมไปว่า จริงๆแล้วอะค่ะ เฟมินิสต์ก็แค่คนธรรมดาเหมือนกับเราทุกๆคน ที่ต้องการจะออกมาเรียกร้องเพื่อสิทธิและความเท่าเทียมต่างๆในสังคม แต่ว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องเรียกตัวเองว่าเป็นเฟมินิสต์นะคะ เพื่อออกมาเรียกร้องสิทธิและความเท่าเทียม และขณะเดียวกันนะมันก็ไม่มีประโยชน์เลยค่ะ ถ้าหากว่าคุณเรียกตัวเองว่าเฟมินิสต์แต่ว่าไม่ได้ตระหนักถึงความเท่าเทียมได้จริงๆ สุดท้ายอะค่ะ ไม่ว่าเฟมินิสต์จะแสดงออกมาแบบไหนอะ บางทีอะเราอยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่าบางทีอะการแสดงออกเหล่านั้นนะมันก็มีที่มา และสุดท้ายอะ พวกเราทุกคนก็แค่ต้องการที่จะผลักดันสังคมไปข้างหน้า ต้องการที่จะเห็นสังคมที่มันดีกว่าเดิม สังคมที่สิทธิในเรือนร่างอะไม่ถูกริดรอนไปจากเรา สังคมที่เราทุกคนสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเอง ได้โดยไร้ซึ่งกรอบเพศมาคอยกำหนด สังคมที่ทุกๆเพศและทุกๆคน สามารถเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานได้อย่างเท่าเทียมกัน เพราะเราเชื่อค่ะ ว่าความเท่าเทียมมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าหากทุกๆคนยังมีโอกาสในการเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานได้ไม่เท่ากัน สุดท้ายค่ะ เราอยากจะขอฝาก คำคำหนึ่งจากคนธรรมดาที่ ไม่ได้มีชื่อเสียง ไม่ได้เป็นคนที่พิเศษ แค่เป็นคนที่เชื่อในสังคมที่เท่าเทียม และเชื่อว่าคนเท่ากัน เราไม่จำเป็นที่จะต้องสอนให้เด็กผู้หญิง นุ่มนวลและอ่อนหวานเหมือนกับเจ้าหญิง หรือว่าเป็นแบบนักรบและนักสู้ แต่ว่าเธอควรมีสิทธิ์ที่จะเลือกด้วยตัวของเธอเอง ว่าเธอต้องการจะเป็นแบบไหน และไม่ว่าเธอเลือกที่จะเป็นแบบไหน เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกมาเพื่อที่จะเรียกร้องสิทธิและความเท่าเทียมในสังคม ขอบคุณค่ะ